ขอโทษนะครับ วันนี้คนที่เดือดร้อนคือคนไทยทั้งหมด 67 ล้านคน ตั้งแต่รวยสุดเจ้าสัวสุดไปจนถึงคนข้างล่างสุด วันนี้นะครับสำหรับท่านที่ตกงานหรือกินเงินเดือนอยู่ พอได้เงินนะครับ เก็บไว้ให้มากที่สุด ใช้ของจำเป็นเท่านั้น และใช้เมื่อเวลายามจำเป็น เพราะไม่อย่างนั้นนะครับ ท่านจะไม่มีอะไรใช้เลย แล้วจากประสบการณ์ปี 40 ผมเป็นลูกหนี้ ผมก็บอกเจ้าหนี้
ค่ะ
ถ้าลูกหนี้เจ๊ง เจ้าหนี้ก็เจ๊งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นปี 40 สถาบันการเงินก็เจ๊งกันเป็นแถว เพราะว่าหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้มันสูงถึง 50% ยุคเศรษฐกิจรุ่งเรืองเนี่ยผ่านไปแล้ว ยุคเศรษฐกิจฝืดเคืองกำลังจะเข้ามา ตอนนี้เรากำลังลงเหวไปเรื่อยๆ เพราะ covid เนี่ยไม่มีใครรู้ว่ามันจะหมดเมื่อไหร่
อืม
มันจะยาวนานอีกแค่ไหน แล้วผมพูดเลยนะครับว่าไม่ได้หมายความว่าถ้า covid หายไปแล้ว
ค่ะ
เศรษฐกิจจะกลับมาเดิม เพราะกว่าโควิดจะหายไปเนี่ย ผมว่าพวกเราเนี่ยนะมันแผ่สองสลึงไปเรียบร้อยแล้วมันสะบักสะบอม ควรจะต้องช้อปปิ้งน้อยลง
อืม
เก็บเงินไว้ใช้สำหรับของที่จำเป็น เช่นอาหาร เช่นไปโรงพยาบาลอะไรพวกนี้ เก็บเงินใช้เวลาที่ยามที่จำเป็น
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นจะไม่เหลือ วันนี้ก็ยากก็รู้งานหายาก
ค่ะ
เงินเดือนนี้เก็บเอาไว้เป็นเงินสดให้มากที่สุด
ค่ะ
อย่าไปซื้ออะไรที่ไม่จำเป็น เพราะคุณคิดว่าวันนี้เขาลดราคา ราคาถูก จะมีถูกกว่า เพราะว่าร้านค้าเขาก็รู้ว่าเขาก็ไม่รอดเหมือนกันกำลังซื้อตก เขาก็สู้ขายทิ้งทีนี้ผมบอกว่าสำหรับคนที่
อืม
อายกลัว ว่าฉันเคยเป็นอย่างนี้ ฉันมาเป็นอย่างนี้กลัวสังคมตราหน้าหรืออะไรก็เยาะเย้ยถากถางหมิ่นประมาทหรืออะไรก็แล้วแต่ ผมบอกได้เลยครับ วันนี้ไม่ต้องกลัวใครเลยครับ ขอโทษนะครับ วันนี้คนที่เดือดร้อนคือคนไทยทั้งหมด 67 ล้านคน ตั้งแต่รวยสุดเจ้าสัวสุดไปจนถึงคนข้างล่างสุด ถูกกระทบหมด ก่อนวิกฤตเศรษฐกิจ ก่อน covid อย่างที่บอกเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี covid มาขอโทษนะกระทืบเราซ้ำ เอาให้จมดินเลย เพราะเด็กรุ่นนี้ก็ปรับตัวไม่ทัน แต่ถ้ามันสะดุด คุณก็ยอมสบายน้อยหน่อย อย่างที่ผมเมื่อกี้พูด
ค่ะ
สบายน้อยหน่อยหมายความว่าไง เฮ้ย เคยเปลี่ยนมือถือทุก2 ปี อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนมันเลย เราถูกมันหลอกมาตลอดเวลา เดี๋ยวมันก็มีรุ่นที่1รุ่นที่2รุ่นออกมาเรื่อยๆ เราใช้จ่ายที่เราเคยใช้จ่ายเกินตัว ถ้าเราหยุดใช้จ่ายล่ะ เรื่องใช้จ่ายนี่ผมบอกเลยนะครับ ลดไปเลยเกินครึ่ง
อืม
แล้วในที่สุดคุณก็จะเห็นว่า ถ้าทำอย่างนี้ในสภาวะที่เศรษฐกิจขาลงเนี่ย คุณคือคนที่จะรอด วันนี้วิกฤต covid -19 ผมพยายามส่งเมสเสจข้อความบอกคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเนี่ยบอกว่า อะไรที่คุณเพลินไปแล้วไม่เป็นไรมันเอากลับมาไม่ได้หรอกแต่ถ้าคุณเปลี่ยนทัศนคติแนวคิดของคุณการใช้ชีวิตประจำวันของคุณใหม่ ให้เข้ากับสถานการณ์ คุณจะมีกำลังใจมากขึ้นเพราะคุณแก้ไขปัญหาแต่ถ้าคุณยังไว้ทำเหมือนเดิมนะคุณยิ่งไปก็ยิ่งลงยิ่งลงมันถึงจุดที่ว่ามันพูดง่ายแผ่สองสลึงว่ามันไม่มีทาง